อ่าเอาละค่ะนักเรียนจ๋าสวัสดีค่ะเด็กๆและท่านผู้ปกครองนะคะที่น่ารักทุกคนนะคะสำหรับสัปดาห์นี้นะคะเราก็มาเจอกับคุณครูพี่นาอีกแล้วนะคะสำหรับสัปดาห์นี้จะเป็นหน่วยอ่าสามสิบสามแล้วนะคะเป็นหน่วยสามสิบสามเราจะมาเจอกันในหน่วยของอ่าสร้างฝันนักคิดนะคะสร้างฝันนักคิดเป็นไงนะก่อนอื่นเราไปฟังเพลงก่อนนะคะอืมไปฟังเพลงในเรื่องของการนับเลขนะคะการนับเลขหนึ่งถึงยี่สิบนะคะเป็นภาษาอังกฤษนะคะเราจะไปด้วยกันพร้อมกับวิดีโอนะคะนับตามใน YouTube ไปด้วยนะคะพร้อมไหมยังคะถ้าพร้อมแล้วเราไปกันเลย
Count with me from one to twenty. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty.
Great job, kids! Let's count again faster.
Count, count, count with me. Count with me from one to twenty. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty.
สอนอ่าน เอถึงแซด
A Ant มด B Bee ผึ้ง C Cat แมว D Duck เป็ด E Elephant ช้าง F Fish ปลา G Giraffe ยีราฟ H Horse ม้า I Iguana อีกัวน่า J Jaguar เสือจากัว K Kangaroo จิงโจ้ L Lion สิงโต M Monkey ลิง N Numbat ตัวนัมแบต O Owl นกฮูก P Penguin เพนกวิน Q Quail นกกระทา R Rabbit กระต่าย S Snake งู T Turtle เต่า U Unicorn ม้ายูนิคอร์น V Vulture อีแร้ง W Whale ปลาวาฬ X X-ray fish ปลาพริสเทล่า Y Yak จามรี Z Zebra ม้าลาย Z Zebra ม้าลาย
A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y and Z. Now I know my A B C's. Next time, won't you sing with me? A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y and Z. Now I know my A B C's. Next time, won't you sing with me?
A ลากเส้นเฉียงขึ้นไปทางซ้าย เฉียงลงไปทางขวา เขียนเส้นแนวนอน B ลากเส้นตรงลงมา ลากเส้นโค้งด้านข้างสองครั้งทางขวา C ลากเส้นโค้งเหมือนตะขอลงมา โดยเริ่มจากด้านขวา D ลากเส้นตรงลงมา แล้วลากเส้นโค้งทางขวา E ลากเส้นตรงลงมา ขีดเส้นจากซ้ายไปขวาทั้งหมดอีกสามเส้น F ลากเส้นตรงลงมา ขีดเส้นจากซ้ายไปขวาทั้งหมดอีกสองเส้น G ลากเส้นตรงจากซ้ายไปขวา แล้วลากเส้นตรงลงมา แล้วลากเส้นโค้งขึ้นไปเหมือนตะขอ H ลากเส้นตรงลงมาสองเส้นขนานกัน แล้วลากเส้นตรงกลางจากซ้ายไปขวา I ลากเส้นตรงลงมา แล้วลากเส้นจากซ้ายไปขวาสองเส้น ทั้งด้านบนและด้านล่าง J ลากเส้นจากซ้ายไปขวา ลากเส้นตรงลงมา แล้วโค้งไปทางซ้าย K ลากเส้นตรงลงมา แล้วลากเส้นเฉียงขึ้นไปทางขวาหนึ่งเส้น ลากเส้นเฉียงลงทางขวาอีกหนึ่งเส้น L ลากเส้นตรงลงมา แล้วลากเส้นตรงไปทางขวา M ลากเส้นตรงขึ้นไป ลากเส้นเฉียงลงไปทางขวา แล้วลากเส้นเฉียงขึ้นไปทางขวา และลากเส้นตรงลงมา N ลากเส้นตรงขึ้นไป ลากเฉียงลงมาทางขวา แล้วลากตรงขึ้นไป O เขียนกลมๆเหมือนเลขศูนย์ P ลากเส้นตรงลงมา ลากเส้นโค้งทางขวา Q เขียนกลมๆเหมือนเลขศูนย์ แล้วใส่หางทางด้านขวา R ลากเส้นตรงลงมา ลากเส้นโค้งทางขวา แล้ววาดหางเฉียงลงไปทางขวา S ลากเส้นโค้งซิกแซกลงมา T ลากเส้นตรงลงมา แล้วขีดเส้นตรงจากซ้ายไปขวาทางด้านบน U เขียนเส้นโค้งจากซ้ายไปทางขวา V ลากเส้นเฉียงลงมาทางขวา แล้วลากเฉียงขึ้นไปทางขวา W ลากเส้นเฉียงลงมาทางขวา แล้วลากเฉียงขึ้นไปทางขวา ทำติดกันซ้ำอีกหนึ่งรอบ X เขียนเหมือนกากบาท ลากเส้นตรงเฉียงลงไปทางขวา อีกเส้นลากตัดเฉียงลงไปทางซ้าย Y ลากเส้นเฉียงลงมาทางขวา แล้วลากเฉียงขึ้นไปทางขวา แล้วลากเส้นตรงลงมาตรงกลาง Z ลากเส้นตรงจากซ้ายไปขวา ลากเส้นเฉียงลงมาทางซ้าย แล้วลากเส้นตรงไปทางขวา
อ่าเอาละค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ ฟังจบลงไปแล้วนะคะหนึ่งถึงยี่สิบนะคะ ทีนี้นักเรียนต้อง ร้องนะคะ ร้องตามไปด้วยนะคะหนึ่งถึงยี่สิบนะคะ แล้วก็อัดนะคะ อัดส่งมาให้คุณครูดูนะคะใน รูปแบบของวิดีโอนะคะ ส่งมาทางไลน์กลุ่ม หรือไม่ก็ไลน์ส่วนตัวก็ได้นะคะ คุณครูก็จะดูนักเรียนเนี่ยร้องเก่งแค่ไหนเอ่ยนะ แต่ละคนนะคะ โอเคไหมคะ นักเรียนหวังว่านักเรียนคงจะเข้าใจนะคะ นะคะวันสำหรับสัปดาห์นี้คุณครูก็ขอจบแค่นี้ก่อนนะคะ โชคดีนักเรียนนะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ